วัสดีครับ เดี๋ยวมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากได้ ollie ไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมา ทำท่า kickflip ให้ดูนะครับ ซึ่งวิดีโอที่แล้วเนี่ย kickflip ก็ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างอะไรนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับไปฝึกต่อนะครับ แล้วมันก็ได้ เออ มันก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาทำให้ดู อืม หวังว่ามันคงจะติดในหน้าวิดีโอนะครับ มาชมกับท่า kickflip นะครับ fingerboard เอาละครับ นี่ก็คือท่า kickflip ที่ผมฝึกสำเร็จนั่นเอง มันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ มันก็ได้ประมาณที่เห็นนะครับ ต้องฝึกอีกสักหน่อยนะครับ เหมือนแบบพอเล่นไปเรื่อยๆนะครับ สมาธิมันไม่มีมันก็เริ่มแบบไปมั่วตัวเลยนะครับ แล้วก็ปัญหาตอนนี้คือพอได้ kickflip ใช่ไหมครับ แล้วก็ ollie เนี่ยมันจะไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะไปติด kickflip มากเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะฝึกหลังจากวิดีโอนั้นผมฝึกแต่ kickflip นะครับ แล้วก็มาฝึก ollie โอ้โห แบบมาดูแล้วกันนะครับ มันเป็นยังไงสำหรับ ollie นะตอนนี้นะ กลายเป็น kickflip ซะงั้น ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันแบบมันค่อนข้างที่แบบไปติด kickflip มากเกินไปนะครับ มันเลยแบบออกมาไม่เป็นรูปทรง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเฉ <laughs> นะ เออ ยัง ยังควบคุมมันไม่ได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆ มันก็น่าจะได้อยู่ครับ ตอนนี้มันไปเน้น kickflip ซะเยอะนะครับ โอเค แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ดีใจมากที่ได้ท่า kickflip แล้ว ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะทำได้นะ เออ ก็ลองแบบเล่นไปเล่นไป เออ มันก็ เออ พอจับอะไรได้บ้างนะครับ ก็ เออ ก็ได้ไปนะ เดี๋ยวจะลองดูท่า T-flip แล้วกัน เหมือนมีคนบอกให้ลองจะให้ลองเล่นท่า T-flip เดี๋ยวยังไงเรากลับไปดูก่อนนะครับว่าว่า T-flip เนี่ยมัน มันทำยังไงนะ แล้วก็ไปลองฝึกดูถ้าได้เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเคยนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม แล้วเจอกันในวิดีโอหน้า อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้ว เอาไปใช้ซะ <laughs> บ๊ายบาย อ๋อ เหมือนหัวจะร้อนนิดๆนะครับผม